หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม
สวมล่าง
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ลักปะละรับบทเป็นคำออกค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนิรุธาคำรับบทเป็นสร้อยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเมเรียรัตน์รับบทเป็นควายค่ะ
สวัสดีครับผมนายกรแสนใหม่รับบทเป็นจอร์จครับ
สวัสดีค่ะนางสาวนิสาชนหลงแสนรับบทเป็นวัวค่ะ
และสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธิดารัตน์ใหม่ธรรมรับบทเป็นซาร่าค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ต่อยต่อยมันเท กูบอกไปเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปแล้วค่ะ ถึงแล้วต้องเอิบถึงแล้ว ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้โอ้คือรอดตายเอ้ยอยู่เขาอีต่อย อยู่กันอยู่ผู้ห่อห่อมา เราเข้ามาเนาะเงินก็บ่มี เงินก็บ่มี ตายละ
ที่นี่มันที่ไหนนี่อีซอย
กรุงเทพแดนหอยลายหอยยิ่งใหญ่ในปัตตภี
แม่นบอกหอยใหญ่นี่บ่แม่นสุราษฎร์บอก
อีข่อยก็ว่าไม่สั่นแหละไปสอนงานกัน หน้าบริษัทหนีหีบหนีบหนีหาย
นี่มันบริษัทอีหยังนี่ซื้อสะเทือนออกสะเทือนใจหลายแท้
ข่อยก็บ่พูดแต่เปิดได้ป้ายว่าทำสมัครพนักงานใหม่เอาลองเข้าไปถามเขาปะ
ไปไปไปอีกตังกับบ่มีเงินกับบ่มี
ภายในบริษัท
ปัดโทษโม ตังโม แม่ ใหญ่สุดละหูลูกตาเลยวะ
เคยปะเดี๋ยวนี้
เข้ามาทำอะไรกันเหรอคะ
มาเหตุการณ์ค่ะ
อ๋อค่ะงั้นเชิญพบท่านประธานก่อนเลยค่ะ
ไม่ใจหลายค่ะ
ท่านจอร์ดคะสองคนนี้จะมาสมัครงานค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ไหนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ คอยซื้อข้ามเออซื้อแท้คอยซื้อข้ามมานี่อ้อมไห
ส่วนข่อยซอย สื่อแต่ซอยข้ามดำของอ ซอยข้อดำคำค่ะ
อ่าแล้ว คุณมีความรู้เกี่ยวกับงานที่ไปทำไหมครับเนี่ย อันนี้เอาเพื่อนมาด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยตลกหลายเลยค่ะบอส
ครับครับ ก่อนอื่นคุณต้องไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารนะครับซาร่า พาเขาไปศึกษาดูงานหน่อยสิ
นี่เธอสองคนนี้ดูงานกันไปก่อนฉันมีนัดกับน้องฟรานค่ะ
โอ้ยเปิดตั้งใส่ดีซอย
เราไปถามคนตะปูนพอปะอุ้ยเปิดตั้งใสนี่เปิดตั้งใส โอ้ยน้อง ก็มาจ้างเนาะ
โอ้ ควายกูอยากกินอธิบาย
โอ้ยมึงมีโมเด็มกะ
โมเด็มคืออย่างอ่ะ
โมเด็มคือ
โมเด็มเป็นอุปกรณ์ที่แปลงสัญญาณดิจิทัลเป็นสัญญาณแอนะล็อก และแปลงสัญญาณแอนะล็อกเป็นดิจิทัลเพื่อให้ข้อมูลส่งผ่านทางสายโทรศัพท์ได้ ประกอบไปด้วยโมเด็มแบบของโทรศัพท์เป็นโมเด็มที่ใช้ต่อเข้ากับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านทางสายโทรศัพท์ และดิจิทัลโมเด็มเป็นโมเด็มที่ใช้รับและส่งข้อมูลผ่านสายเชื่อมสัญญาณแบบดิจิทัล
ประกอบไปด้วย ดี เอส แอล และ ดิจิตอลค่ะ
ดี เอส แอล เป็นโมเด็มที่ได้รับความนิยมในการใช้งานในบ้านและสำนักงานขนาดเล็ก เคเบิลโมเด็มเป็นโมเด็มทำหน้าที่รับและส่งข้อมูลดิจิทัลจากคอมพิวเตอร์ผ่านทางสายเคเบิลทีวี
อ๋อหูแล้วหูแล้วต้องเก็บตังค์ซื้อก่อนปะ
ท่านจอร์จคะทำไมฉันถึงไม่ได้งานคนเดียวคนอื่นเขาได้งานกันหมดเลยคะ
อ้าวพวกผมส่งให้แล้วนี่
ไม่มีอะค่ะ
ผมเช็คก่อนเลยครับ อ้าวการ์ดอะไรมันเสียนี่ครับ
การ์ดแลนเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมระหว่างคอมพิวเตอร์กับสายตัวนำสัญญาณทำให้คอมพิวเตอร์สามารถรับและส่งข้อมูลกับระบบเครือข่ายได้ ในอดีตเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้ต่อเพื่อเข้ากับเมนบอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ในปัจจุบันมักจะถูกประกอบรวมไปในเมนบอร์ด
โอ้ที่แท้ก็อย่างนี้นี่เอง
ครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลลับให้คุณนะครับ
โอ้ตื่นเต้น ขอบคุณคอยล่ะ
ใคร
ฮับเป็นอุปกรณ์ที่รวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหรือเครื่องคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องเข้าด้วยกัน สวิตช์เป็นอุปกรณ์รวมสัญญาณที่มาจากอุปกรณ์รับส่งหรือคอมพิวเตอร์หลายเครื่องเช่นเดียวกับฮับ แต่มีข้อแตกต่างจากฮับคือ การรับส่งข้อมูลจากอุปกรณ์ตัวหนึ่งจะไม่กระจายไปยังทุกจุดเหมือนฮับ อุปกรณ์จัดเส้นทางเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานในการเชื่อมโยงเครือข่ายหลายเครือข่ายเข้าด้วยกัน หรือเชื่อมโยงอุปกรณ์หลายอย่างเข้าด้วยกันได้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เน็ตกระติดแล้ว โน้ตบุ๊กพัง โทรหาช่างแถบ วอหนึ่งวอหนึ่ง งูสิงเรียกงูใส่งูสิงเรียกงูใส่
Hello งูใส่เรียกงูสิงมีแฮนเดริ
มีหัวไหม
อีเรีย
โน้ตบุ๊กพังมาซ่อมที
โอเค let's go.
ชิวแพ จีจีจี
สวิตช์เชื่อมต่อแบบไร้สายทำหน้าที่คล้ายกับฮับของเครือข่ายแบบไร้สาย เพื่อใช้สำหรับติดต่อสื่อสารระหว่างอุปกรณ์แบบไร้สาย ซึ่งข้อมูลจะถูกส่งผ่านทางคลื่นวิทยุความถี่สูง โดยจะต้องใช้งานร่วมกับการ์ดแลนไร้สายที่ติดตั้งอยู่กับคอมพิวเตอร์
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ